ดอลล่าทีบยันไว้ยันไว้ลูกหมูยันพุงดอลล่าเอาดอลล่ายันขาลูกหมูเอาลูกหมูตบ
ถีบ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 เออไฟดำคือดอลล่าไฟขาวคือน้องลูกหมู อ่าจ้องกันจ้องกันจ้องกันดูเชิงดูเชิง กำลังดูเชิงกันอยู่อ้าวทำปากแจ๊บแจ๊บแล้วอ้าวอ้าวอ้าว แกเป็นน้องแกต้องอยู่ใต้อำนาจของข้านะไอ้ลูกหมู ฮะ เดี๋ยวเหอะตบหัวทิ่มเลย เออข้าเป็นพี่เองนะ ข้าเป็นพี่เองนะ ข้าเป็นพี่เองนะ จ้องจ้องยังจ้องอยู่ยังจ้องอยู่ จ้องอยู่ นี่ถ้าแม่ไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะ เขาเล่นกันยกใหญ่เลยอ่ะต่อยกันน่าดูเลยอ่ะ แต่นี่เขารู้ไงว่าแม่ถ่ายรูปถ่ายเขาอยู่ไงเนี่ย เขารู้เรื่อง จ้องจ้อง จ้องกันอยู่ <laughs> ต้องหยิบโทรศัพท์มาอย่างนี้แหละเขาจะไม่ทะเลาะกัน เขาไม่ชอบออกสื่อ ใช่ไหมลูกหมู หืมดอลล่า ฟ้องแม่ฟ้องแม่